อยากให้พี่ผู้บริหารพูดถึงงานวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
วันนี้ประทับใจมากน้องคนคนมาแบบเรื่องนั้นที่ญี่ปุ่นตกใจมากที่เคยเจออย่างนี้มาก่อน
ค่ะ
บอกว่าพลังของของแฟนคลับที่สุดยอดจริงแล้วเขารู้สึกว่าเลือกให้ที่เอาของคนมา
จริงๆจุดเริ่มต้นที่เลือกมาซีของนิวเพราะอะไร
เพราะที่เราเคยไลฟ์กันแล้วค่ะเคยให้แบบสมัครไปไลฟ์ที่ในห้องแล้วก็เจอแฟนคลับมาแล้วรอบนั้นที่คุณมาร่วมเป็นกันที่เราเอาแค่ที่คนเรารู้สึกว่าโอ้โหคนนี้ กำลังของแฟนคลับแล้วก็ด้วยตัวน้องเองด้วยความน่ารักของทั้งนิวและก็ซีเนาะของเฮียเนี่ยก็เลยเหมาะกับแบรนด์ด้วยค่ะก็เลยเลือก
ผู้โชคดีรายแรกวันนี้เกินคาดไหมคะ
สุดมาก
ตกใจตกใจปึ้งในมือไหมครับ
เออจึ้งเลยไหมคะจึ้งเลยไหมคะ
อะไรเอ่ยตอนแรกเรานึกว่า
ตกใจครับผมตกใจ
อืม
เรานึกว่าแบบไปกินอะไรมาหรออ๋ออันนั้นคือของเราหรอที่เราทำไปตกใจมากน่าจะถึงร้อยชิ้นนะคะที่เราทำไป
จ้ะ เออ
ประมาณแสนเก้าคำนวณมาให้แล้ว
นะ เกินมาก
เอ
พูด
อ
พูดถึงผลิตภัณฑ์ของเรา
ด้วยความที่มีแปดรสชาติแล้วก็ของเด็กสองรสชาติเป็นยังไงบ้างครับผม
ไป ค่ะก็จริงๆเอ่อมอนดามินเนี่ยที่ญี่ปุ่นนะคะไม่ได้มีรสชาติเยอะขนาดนี้แต่ว่าเรามีงานวิจัยมาว่าในคนไทยเนี่ยชอบหลากหลายมีความหลากหลายมากก็เลยทำตั้งแต่แบบออกมาให้เหมาะกับทุกคนค่ะรวมทั้งเอ่อของคิดด้วยของเด็กนะคะแล้วก็มีสองรสเป็นพิงเบอร์รี่กับเกรฟฟรุตเหมือนกันอันนั้นก็สามารถส่งให้เด็กร่วมได้นะคะอย่างแปดแบบที่น้องนิวเป็นก็จะเป็นคาวาอี้เนาะจริงๆก็จะเป็นเบต้าโฟนะคะตอนนี้ก็จะเป็นสองตัวที่ขายดี
ประสบการณ์ในการที่แบบว่าใช้งานก็จะต่าง
ใช่ค่ะอย่างคาวาอี้เนี่ยก็จะหวานหวานแววน่ารักนะอย่างของซีก็จะมีความชื่นแล้วก็แรงนิดนึงแต่ว่ายังอ่อนอยู่แบบหวาน
นิวรีวิวความเกาอี้
รีวิวความคาวาอี้เหรอครับนี่ไงวันนี้ใส่ชุดเลย
เออ
คือคาวาอี้สีชมพู
อ่า
ขวดโมนามินเลย
มันมันมีความจำเป็นกับเราอย่างไรบ้างในช่วงปาก
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ ทุกคนน่าจะใช้กันอยู่แล้วด้วยครับสำหรับบางคนอาจจะคิดว่าแปรงฟันอย่างเดียวเพียงพอแล้วแต่ผมว่าไม่ครับผมรู้สึกว่าแปรงฟันมันสะอาดก็จริงแต่ว่ามันไม่ทั่วถึงนะไม่ทั่วถึงเท่าเวลาเราบ้วนปากน้ำแทรกซึมเข้าไปตามจุดนู้นจุดนี้จุดต่างๆในร่องในร่องปากร่องปาก
ตีละฮะ
พี่เตพี่เตค่ะความจำเป็นในการที่แบบต้องใช้น้ำยาบ้วนปาก
สร้างความมั่นใจยังไงบ้าง
อย่างที่ลุงบอกเลยเมื่อกี้เรารู้สึกว่ามันสะดวกด้วยครับเราไม่ต้องแปรงฟันกันทุกวันอะไรเงี้ยเราก็พกน้ำยาบ้วนปากมีทั้งแบบขวดเล็กขวดใหญ่ครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าเวลาที่บ้วนปากเรารู้สึกสดชื่นด้วยครับผมแล้วก็ ที่สำคัญคือเรารู้สึกว่าไม่ไม่ไม่แสบปาก เพราะว่าเราเคยใช้แบบเคยใช้แบบนานมากแล้วมันแสบปากเพราะเราบ้วนปากเราก็ใช้เวลาแต่อันนี้แบบว่าบ้วนก็เป็นตัวเดียวไม่แสบปาก
อืมแต่ด้วยความเมื่อกี้มีผู้โชคดีแล้วสามท่าน เหลืออีกเท่าไหร่นะสิบเจ็ด
ไม่มีไปแล้วหนึ่งท่านเหลือ
เอามีหนึ่งท่าน
เก้า
สิบเก้าท่าน
ก็เหลือประมาณสิบเก้าท่าน
เก้าท่าน
กิจกรรมมันเป็นยังไงบ้างกับคนที่จะไปญี่ปุ่นกับซีรีส์
อ่ามีอีกเก้าท่านนะคะแบ่งเป็นสอง part part แรกเป็น top spender เก้าท่านนะคะซื้อที่ร้านค้าไหนก็ได้ที่มีสินค้ามันมีมีใบเสร็จเอามาลงทะเบียนผ่านหน้า Facebook จะมีรายละเอียดอยู่ เก้าท่านนะคะที่มียอดสูงสุดได้ไปเลย อ่ะแล้วก็อีกอันนึงหลังจากซื้อแล้วตัวขวดมอนดามินนะคะมีไหมเอามาไหม
โอ้ยมีขวดขวดอยู่ตรงนี้ดึงเข้ามา
ควร
ขวดขวดขวดขอขวดเลยค่ะ insert ขวดค่ะ
เลยค่ะ insert เลย insert พูดถึงขวดต้องมา
วันนี้เปิดควร
สินค้าต้องเข้าค่ะตอนนี้
ปีนี้คัดค่ะเริ่มใหม่
ปี ปีนี้
ขอเป็นสีชมพูด้วยนะ
ปีนี้ไม่มาสักที
พูดไปก่อนค่ะตอนนี้พี่อัน
ครับ
บ้วนอยู่
ยังไงยังไงนะคะที่ยังไง
ยังไงยังไง
อ่
นะคะ
กำลังมากำลังมา
าก็คืออาตัวขวดนะ
อ่ะ
ค่ะ
คะเอามาค่ะ
อ่ะย้ำอีกทีตัวขวด
ขวดมอน
เออตัวขวดอ่ะย้ำอีกที
ถูกไหมคะถูกไหมคะ
ย้ำอีกทีอ่า
เออ
ตรงนี้นะคะ
เออ
กรีดมันออกมาค่ะอย่ารีดนะน้องนะกรีดตรงนี้มันออกมานะคะเขียนชื่อที่อยู่นามสกุลส่งไปรษณีย์มาค่ะตู้ปนสองเก้าหนึ่งเก้า
เอากรีดมันออกมาอ่ะกรีดมันออกมา อ่าก็จบแล้วผู้ที่สี่โอ้
ถือได้สองสีเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวได้สองสี่นะค่ะ
สดๆเลย อืม
แล้วส่งมาที่ตู้ปนเก้าปนสองเก้าเก้าพระพาไซหนึ่งหนึ่งหกนะคะ
อืม
ส่งมาได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาถึง สามสิบ พฤศจิกายน
ครับ
แล้วสิบคนที่ส่งมาจะได้ไปแบบฟรีและที่แบบ exclusive มากๆไป ไปขึ้นลำเดียวกันเลยไปแบบเที่ยวด้วยกันเจอกันตามสถานที่ต่างๆ
ซึ่งแนะนำให้ไปกรีดที่บ้านไม่ได้กรีดที่ซูเปอร์มาร์เก็ตคือซื้อก่อน
อ่ะไม่ควรนะ
ซื้อก่อนซื้อก่อน
ไปกรีดเออไปกรีดที่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้
โอเค
ถ้าถ้าเราเราจะไม่ไปประกันตัวอยู่ที่อ่า
ไหม อ๋อไม่ประกันตัวด้วยอ่ะอยากให้ซีกับ
เร็วค่ะ
นิวเราเป็นไกด์พาไปทัวร์แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์จาก
ชวนเลยได้
ครับผมก็ฝากนะพฝากมอนดามินด้วยนะครับก็รู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ทางมอนดามินให้โอกาสให้เกียรติผมกับเฮียมาเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้นะครับก็ บอกเลยว่ามอนดามินถ้าเราใช้แล้วจะติดใจแน่นอนครับอย่างที่ คุณนิวบอกครับว่ามีแปดสูตรเลยให้เลือกนะครับมีเยอะมากสำหรับคนไทยที่ค่อนข้างชอบความหลากหลายครับอย่างผมก็แนะนำนี่เลยสูตรคาวาอี้ครับเขาจะมีกลิ่นผลไม้ด้วยที่คุณทานบ้วนแล้วไม่แสบปากแน่นอน
สี่
ครับผมจริงๆก็ฝากทุกคนเลยครับผมก็วันนี้วัฒนเอ็กซ์ตร้าคูนะครับผมไม่ใช่ของทองนะครับผมแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันเยอะนะครับผมแล้วก็ฝากมอนดามินด้วยนะครับผม
เปิดนิด
จะถือ insert ค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้บอลผู้บอลถือ แป๊บผู้บอลถือด้วยเปล่าสีเขียวถือ
ถูกไหม
อ่า
สวยนะคะ
โลกอีกแล้วมีเดียเทคสอง
โลกแล้วพีอาร์โลกแล้ว
สอง
อืม
นะคะนะคะน้องน้องหนึ่งสองสาม
อ่าคุณคุณแม่สีเขียวสีเขียวอ่ะเธออ่ะเราจะปักษาไปด้วยกัน
อ่าผู้บริหารค่ะ
รบกวนค่ะ
ขอไปนะคะหนึ่งสองสาม
เออ อย่าลง